สวัสดีค่ะทุกคน <laughs> มาแล้วทุกคนค่ะ ตอนนี้เปิ้ลอยู่ที่สวนสตรอเบอรี่นะคะ อยู่ใกล้ๆแถวเมืองนนช้อปปิ้งที่ Sweden เปิ้ลจะให้ดูบรรยากาศตอนนี้ที่เปิ้ลอยู่ ตอนนี้เรากำลัง pick up สตรอเบอรี่ pick สตรอเบอรี่ก็คือกำลังเก็บสตรอเบอรี่กันนะคะ โอ้ยบรรยากาศตอนนี้ดีมากเลยทุกคนประมาณช่วงบ่ายบ่ายโมงเดี๋ยวขอดูเวลาก่อน โอ้ยอยากให้ดูบรรยากาศตอนนี้ประมาณแบบเกือบบ่ายโมงนะคะ เที่ยงสี่สิบห้านาทีแล้วคือแบบว่าเรามากันหลายคนอยู่วันนี้ก็เพื่อนๆนะคะ นี่คือสวนสตรอเบอรี่ที่เปิ้ลอยากให้ดู คนอยากรู้ว่าสตรอเบอรี่เป็นยังไง จริงๆมันก็ไม่เคยเห็นจริงๆแหละ เคยเห็นแต่มันแบบ เคยเห็นที่ <coughs> พอมาเห็นของจริงที่ Sweden มันก็คือ มันอยู่ตรงเนี้ยมันเป็นต้น มันเห็นแบบเนี้ยมันเห็นเป็นต้นเห็นไหมมันเป็นต้นอยู่ข้างล่างนี่คือสวนสตรอเบอรี่ที่ Sweden ทุกคนแล้วมันแบบเวิ้งตลอดเวิ้งนี้เลยคือทั้งหมดเลยนะคะ เราก็จะเห็นคนเห็นไหมเขาเก็บกันอยู่นะนะคะ นี่เก็บกันอยู่ อ่านั่นนะคะเพื่อนๆเราอะเก็บกันอยู่ข้างหน้านะคะ เพื่อนเข้ามาข้างในนี่ น้องเซลีน่าก็มานะคะ เด็กๆมากันเพียบเด็กๆจะสนุกกันมากๆเลยทุกคนค่ะร้อนไหมครูเปิ้ล ร้อนอยู่แต่ไม่ถึงกับร้อนมากแม่คิดถึงนะคะ แม่เสาร์อาทิตย์นี้นะมาแม่อยู่ด้วยคุณยายมา คุณยายแม่จ๋ามา Sweden จะพามาเก็บนะแม่นะนี่แหละที่แม่บอกว่าเก็บสตรอเบอรี่เหนื่อยไหมถามว่าเหนื่อยไหมถ้าเก็บจริงจังอะเหนื่อยนะ เพราะว่ากว่าจะแหวกหาสตรอเบอรี่ได้นู่นเซลีน่าอยู่ตรงนู้นแม่ พี่นกยูงสวัสดีค่ะมาแล้วค่ะคนสวยรักและคิดถึงค่ะ อันนี้มากับเพื่อนๆนะคะ มากับเพื่อนๆสนิทของเราคนไทย อันนี้แก๊งแม่แอนน้องอลิซานี่น้องเซเห็นน้องเซไหม ถ่ายวิดีโอให้แม่ดู
นี่เซเก็บใส่นี่
อันนี้แม่แอน อันนี้ยาย นี่ยายพามาเก็บด้วยโอ้ย เป็นอะไรลูกโอ้ยโอ้ย
มันติด
อ๋อมันติด
เถาวัลย์
ติดเถาวัลย์ ติดเถาวัลย์ดูดูดูกินจนดูไหนดูหน้าหน่อย ขอดูหน้าหน่อย ไหนดูหน้าหน่อย กินจนปากแดงแล้วนั่นน่ะ กินจนปากแดงเอากินแล้วสิกินนี่มากินที่นี่แม่เก็บมาเอาของแม่แอนนี่กินได้ลูกกินได้เลยมันแบบหวานเลย สดสดเลยแม่
สดสด
เอาเหมือนกันเลยดิแม่อยู่นี่อยู่นี่
สดสดค่ะสดสด
แล้วมันหวานมากด้วยค่ะ หวานด้วยเอานี่เด็กน้อยกินได้เลยแม่เอ้ย
กินได้เก็บกินได้เลยหวานมาก
กินดิ เอามาสิมาสิอ่ะมามามา
ป๊าป๊านั่งรออยู่นู่น
มามา อ่ะฮะ อืม อืม
มาม่าอาปาก
ฮะ
อา
อ้าปาก
สตรอเบอรี่กัน
แม่กินไม่ได้แม่ชิมนิดเดียวเพราะเขาต้องไปจ่ายตังค์ก่อนอุ้ยแต่เด็กน้อย
สวัสดีค่ะคุณแม่ค่ะ
ง่ายแล้ว
ปะจะมาไปมาแอน
มาถ่ายรูปหน่อย มา
ถ่ายรูปหน่อย
จะมาไปมาแอน
ถ่ายรูปกับยายหน่อยเด้อไอ้พง
เดี๋ยวแป๊บนึงนะถ่ายรูปกับยายก่อน
ไปมาแอน
นะ
ยายเห็นไหม
หนึ่งสองสาม
มาไปมาแอน
เออมัวแต่แม่แอนนั่นแหละ
เอ อ
ไปมา
แม่แอนใส่ชุดแดงไปนู่นแล้วค่ะ ไปหาแม่มาเก็บกับแม่เร็วๆอ่ะเริ่มอ่อน มันร้อนในลูกร้อนอยู่ใส่เสื้อเสื้อกันหนาวที่ใส่เสื้อกันหนาวกันมาจริงๆมันใส่เสื้อ หืมหืม
อลิส
อลิส
ตนะไป
เอาไปไปสิไปกับพี่อลิสไป ทำไมไปเก็บได้เหรอได้แม่เปิดสวนน่ะเขาจะเปิดช่วงฤดูร้อนเอาแม่ไม่อุ้มแม่อุ้ม <coughs> เขาเปิดช่วง
มามาไปอลิส
แม่ อ่าอ่ามาไปเดี๋ยวแม่เขาเปิดช่วงเขาเปิดเขาเปิดเป็นช่วงๆค่ะช่วงไหนที่มันมีสตรอเบอรี่นะแม่เขาให้มาเก็บไม่เสียค่าเข้าแต่เราเก็บได้เท่าไหร่อ่ะเราจะไปชั่งเขาเขาจะเราก็เสียตังค่าสตรอเบอรี่กิโลละเก้าสิบโครนแม่
มามาไป อลิส ไป
เออ
มามาไป
นี่อันนี้เพื่อนเพื่อนคนไทยมาไปอีก โอ้ยอันนี้อุ้มอุ้มเซแล้วนี่ อุ้มเซไปหาพี่อลิสอ่ะพี่อลิสเซอยากเก็บด้วย อืมอลิซาน้องเซอยากเก็บด้วยค่ะ she said that she wants อลิซา ไปเอาไปเก็บกับอลิซาไป เอาไปสิก็มากับอลิซาไป โอเคอ่ะ
Oj, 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 oj. Det gör inget, gör inget.
It's okay
Klia, klia.
อ๋อกัดกัน โอเคโอเคไม่ไปเก็บอลิซาแล้วเหรอ หืม <laughs> ทำไมอ่ะ อยากแต่กัน อยากแต่กับน้องเซเว้ ดู ดูดูดู
จะมาไปมา
อ่ะไปไปเซด้าไปแม่แอนเซด้าอยากไปหาแม่แอนไปนะแม่จะเอาถังมาไปเดินไป <laughs> เดินได้
มากัน
ฮะ
มามากัน
เซด้าเดินได้ นี่นี่ ชอบเล่น
นะเปล่า
เซด้าเป่าสิเซด้าดูแม่ดูเซด้าแต่งใส่แว่นใส่แว่นตาด้วยเดี๋ยวแม่ไปเอานั้นก่อนแม่ไปเอาตะกร้าก่อนลูกตะกร้า ไปเอา bucket ก่อน ลืมตะกร้าตะกร้าเก็บ ใช่แม่นั่นแหละเขาประมาณนี้คือเขาเก็บคงไม่ทันเขาก็เลยเปิดเหมือนแบบเปิดสวนให้นักท่องเที่ยวมาเก็บอะ เปิดสวนให้นักท่องเที่ยวมาเก็บ นักท่องเที่ยวคนไหนที่เก็บได้ก็ ก็เอาไปเลยแล้วไม่ใช่เอาไปเลยสิก็เอาไปชั่ง เอาไปชั่ง เดี๋ยวจะให้ดูตรงไหนที่มันจะเก็บได้มันเยอะจนไม่รู้จะแหวกตรงไหนเนี่ยมันเยอะจนนี่ เดี๋ยวจะแหวกให้ดู เอาตรงไหนดี เอาตรงไหนดีเนี่ย เนี่ยไปให้ดูอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหมนี่ จะมองเห็นไหมนี่เนี่ย จะเป็นแบบเนี้ย เห็นไหมนี่ เก็บ เก็บ ต้องใส่แขนยาวมา นี่แบบเนี้ยแม่ แต่งตัวน่ารักจังเลยน้องเซขอบคุณค่ะ นี่นี่นี่แม่เก็บได้แล้วนี่ นี่เห็นไหมเนี่ยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราเขาก็จะมีนี่ตะกร้าแบบนี้ให้แม่นี่ ตะกร้าใหญ่ๆอย่างนี้ให้ เราเพิ่งมาถึงนี่ ไม่ยังมาเก็บได้ไม่เยอะเลยเปิ้ลก็ถ่ายรูปไปด้วยเก็บไปด้วย อันนี้มีตะกร้าเล็กให้ด้วยสำหรับเด็กน้อยเนี่ยนะคะ เราอยู่ตรงเนี้ยค่ะ Tomtekulla เหรอ ชื่อ ชื่อภาษาสวีเดนเนี่ยค่ะ ที่นี่ที่เรามา อืม เขาก็ให้เราเก็บเห็นไหมมันจะแหวกเนี่ยแม่ดู แม่ดู มันก็เหมือน เหมือนลูกอะไรบ้านเราล่ะ มันอยู่ เนี่ยมันก็จะลูกเล็กลูกใหญ่คละกันไป มันจะอยู่ตรงเนี้ย อุ่น ถ้าเก็บหมดสวนก็เหนื่อยอยู่ด้วยนี่ ต้องใส่ถุงมือนะ เราก็ไม่ได้เอาถุงมือกันมานะนี่ หาลูกก็จะหาลูกใหญ่ๆเต่งตึงก่อน เนี่ยแม่มันอยู่ตรงเนี้ย เว้ย มาดูอันไหนที่เขาแหวกแล้ว นี่ เนี่ย สตรอเบอรี่ ไม่ถนัดจริงๆ <laughs> อยากพาแม่มาเก็บแม่ต้องชอบแน่เลยเนี่ยเห็นไหม เนี่ย น่ากินมากบ้านเราแพงมากใช่ไหมแม่ อุ้ย มือแดงเนี่ย เซก็ใส่เสื้อขาวมานะ โอเค เห็นไหมแม่ เนี่ยมันเวิ้งแบบนี้แม่ อย่างนี้เลยนี่ มันติดป่าเลยแม่อยากดูดู ดูนะคะ ทุกคนค่ะเป็นทำให้ดู ว้าวอยากไปเก็บบ้าง เนี่ยมาเดี๋ยวมีโอกาสช่วงนี้แหละค่ะ หน้า หน้าร้อนสวีเดนเนี่ย ฮะ
ไปกับไม้คิวไปกินน้ำไปด้วยไปกินน้ำไป
นี่นี่นี่คือบรรยากาศสามร้อยหกสิบองศา ไปหากับเพื่อนๆ ทำไมน่ะเป็นอะไรนั่น อันนี้เพื่อนๆนี่ค่ะ เพื่อนๆที่มาเก็บด้วยกันเพื่อนๆพี่ๆ
ยิ้มหวานก่อนนะแม่พาไปกินน้ำ ยิ้มหวานกัน
ปากหวานเหรอ
หิวน้ำ
ปากแดงหมดเลย ลูกหิวน้ำน้ำ
น้ำอยู่ไหน
แป้นดู
น้ำอยู่ในรถ นี่น้องอลิสเก็บได้อย่างเยอะแล้วไหนดูลูก
คัน
โอ้ยอลิสได้เยอะแล้วเห็นไหมนี่ แม่ยังได้นิดเดียวเองนี่ นี่ดู เราน่าจะเอาถุงมือมานะพี่
คันอีหลีอ่ะ
เฮ้ยเนาะ
คันอ่ะ ต้นอันนี้มันต่อยมือ
มันคันอยู่ได้แม่เนี่ย
นาที่ใส่ถุงมืออีหลีหั่นล่ะ
ไหนล่ะ ที่นั่นลูกใหญ่จังเลย
ถามแม่เนี่ยถุงมือบอก็คิดว่าอยู่เด้
เนาะอยู่บ้านก็มีเด้แต่ก็ลืมเบ้ไม่ได้คิดว่าอันนี้น่าจะเอาถุงมือ
เราใส่เราก็ไม่เสียหายแล้วก็ save เรานะ
เออ
ไม่ที่มันเจอต้นนี้นั่นไง ต้นที่มันไหม้อ่ะ
ต้นไหนต้นที่มัน
ที่มันเร่น
ที่มันเบิร์นมือใช่ไหม
ต้นแบบนี้
มันคันเด้แม่เก็บบ้านเรา อยากไปบ้างจังสนุกสนุกค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าร้อนนี่แหละเด้อมามาที่สวนจริงๆมันมีหลายสวนหลายที่ในในสวีเดนเลยค่ะ
ก็เอาไปหมด
เออเขาก็เรา search ในยูใน Facebook Google เงี้ย เต็มเลยเปิดสวนสตรอเบอรี่ ว่าแต่มันคันอันนี้เปิ้ลลองเก็บมือเดียวก่อนนะเดี๋ยวเปิ้ลจะถ่ายให้ดูก่อน บ้านเราไม่มีโอกาสได้ไปเก็บแบบนี้บ้านเราถ้ามีน่าจะอยู่ตรงโซนเหนือแม่โซนเชียงใหม่ อันนั้นก็มีอะไรนะวังน้ำเขียวโคราชบ้านเราน่ะมีอยู่ วังน้ำเขียวโคราชบ้านเรามี
หวาน
หวานมากเลยเปิ้ลลองกินแล้ว
เพื่อนคนโคราช
เออเปิ้ลคนโคราชด้วยนี่
คนโคราช
ว่าอยู่บ้านไหน
เคยโชคชัย
โชคชัยนี่
ปักธงชัยอ่ะ
ปักธงชัยเปิ้ลก็อยู่ในเมืองนั่นแหละ
เอาหวาน
เออเปิ้ลอยู่ในเมืองพ่อเปิ้ลอยู่พิมายแม่อยู่บัวใหญ่ เอาคนบ้านเดียวกันตัวนี้เว้ยคักแต่ว่า
เดี๋ยววันแรกตัด
เออว่าเดี๋ยวพี่พี่พี่นาแกก็อยู่ นั่น
เลยขอนแก่นละยังวะของหมดไหมสกุล
สกุล เออ
สกุลนคร
สกลนคร
ใช่
นี่ดิคนบ้านเดียวกันหมดเลยเนี่ยแม่ คุยกับแม่ หน้าร้อนที่สวีเดนร้อนกว่าไทยไหมคะ
โอ้
เอ๊ะ ถ่ายรูปถ่ายรูป
แหละสวย
หน้าร้อนสวีเดนร้อนกว่าไทยไหมไม่ไม่ไม่เท่าจ้ะแต่ว่าก็ร้อนอยู่ร้อนแบบ เอ่อบางทีก็สามสิบองศาอยู่วันนี้ยี่สิบห้าองศา
บอยถือไปเอาเสือให้เลย มีเสืออยู่ในรถอ่ะ
อยากเดินมาเถาวันพันก็แงแง
ใครเด็กน้อยเตะ
พี่พี่ย่างไก่มาตัวหนึ่ง
เด็กน้อย แสงไม่ชัดเลยเตะ
แล้วก็มีเสือ
แสงมันลงหน้าน่ะนี่เปิ้ลใส่อย่างนี้ด้วยนี่ ดู
ปิ้ง
มีแต่ลูกใหญ่ๆ
มีหมูปิ้งแล้วก็มีอะไรอีก
ดู นี่เปิ้ลใส่อย่างนี้ได้เนี่ย
เป็นเป็นบ้องเป็นบ้อง
นี่
ไก่เป็นบ้อง
นี่เปิ้ลใส่อย่างนี้
อย่าต้ม
ดูเปิ้ลใส่เสื้อด้วยเพราะว่า
เอาได้อยู่นะท่าเนี้ย เอาไหมเอาไหม
เดี๋ยวนี่
กันเอาเสื้อออกก่อน
นี่ลูกมันใหญ่มากไปดู ดู เอาเขาถ่ายรูปกันแล้วยังยังไม่ได้ถ่ายรูปกันเลยอ่ะ
ไปทำไมสาม
แค่นี้ก่อนเด้อทุกคนเด้อเปิ้ลถ่ายรูปก่อนเด้อ
ไปด้วย ไปสิไปสิเร็วๆเขา
ได้ไหมหรือจะรออยู่ก่อน
ทางนั้นรีบวางเลยถ่ายรูป คนละ
เอาเอาที่
มึงเก็บสตอหรือมึงมาถ่ายรูป ชาวสวนชาวสวนวันนี้เป็นชาวสวน
ยืนแบบนี้ได้ไหมเนี่ยยืนข้ามเขาเนี่ยเขาจะว่าไหมนี่ไม่ได้นะ
ได้ได้ได้เอาเลยได้ได้ ไอ้ไฟไหม้ค่ะ ยอมขยับไหมก็อ่ะสามอ่ะตอแหลเลยค่ะสามสะอุปเปิ้ลเปิ้ลอุต่างชนะสามสอง
เอาตอนแหละอะ
สามสองโอ้โหตายคุณนายเปิ้ล
อืม
เยอะเกินเพื่อนนะเนี่ย เด้งนะคะโอ้ เด้งเด้งหน้าเด้งหลังใช่ไหมเปิ้ลเด้งข้าง
ไม่มี เด้งข้างเด้งหลังให้
โอ้ไม่เอาอีกแน่เอาอีกแน่ เด้งลูกไม่ดูเลยอะอ่าเด้งอ่ะ
เอาอีกแน่ ถ่ายรูปถ่ายรูปก่อนนะคะทุกคน
สามสอง
มาเปิดหัวเปิด
หนึ่ง โอเค แต่ละคนมาถ่ายรูปเสร็จรูปก่อนบางหนึ่งเขาแมววอนะสตรอ
นี่ถ้าเกิดมานับสามสองถ้าเซเว่นอยู่
ถ่ายรูปถ่ายรูป
สตรอเบอรี่เก็บไม่เสร็จสักทีละ
นี่ไม่
ไม่เก็บสักทีเลยมัวแต่ถ่าย
ใช่
เซเว่นบอกว่าสามสองไม่ได้
รูปสิ สามสอง
นับเลขไม่เป็น
เออ
มันไม่เก็บสักทีไม่เสร็จสักทีเลยนี่ถ้าค่าแต่ถ่ายรูป
นี่นี่เปิ้ลอันเนี้ยพันเนี่ย
ไหนไหนนั่นแหละคัน
เนี่ยใช่ เพราะมันเป็น
แกฉัน
พันยิบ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 เนี่ย
ไอ้แบรนด์
ป้าดุกบักไก่คักเวหวานหน่วยจดๆเลยนี่
นี่ไงอันแบกเนี่ยแอปเปิลพายเนี่ยนี่
ฮะ ไหน
อ่ะแหวกนี่ถ่ายอ่ะ
เอาให้น้องให้น้องแบก
มันชื่อแหวก
นี่พี่
แต่นี้มันสุกแล้วอู้นี่ลูกใหญ่อ่ะ
เนี่ยงอมกินเลยฮะ
โอ้ยนี่เนี่ยโอ้ยนี่ใหญ่แท้เออนี่
แต่มันก็เละแล้ว
นี่แสงมันต้องแสงเข้า แสงเที่ยงเลยนะเนี่ย เที่ยงวัน เออสวยเด็ดพี่
ดง
เด็ดเลย
เข้าปากเลยแล้วก็เข้า
เด็ด นู่น
เด็ดแล้ว
ปากเลย
พวกพี่เขาเก็บแต่งอมงอมอ่ะ
แถวเข้าปาก
ใช่แต่ว่างอมงอมอ่ะพวกนี้มันจะสุกงอมมันจะแบบ
ไหนงอม มันจะเละนะเนี่ย
เหมือนเออเหมือนจะเละใช่
อืมปีมา
นั่นเดี๋ยว
ก็หาน้ำเขียวๆไม่เจออะ
คือเราต้องเก็บเราต้องเก็บแบบไหน
จริงๆเราต้องเก็บติดเขียว
เขียวๆเก็บติดเขียวใช่ไหมเพราะว่าไปนี้มัน
อืมเพราะว่าเก็บติดเขียว
คุณนาย
พร้อม
พรุ่งนี้
มด
อันนี้คือมันพร้อมกินวันนี้แล้วนะเนี่ย
เก็บติดเขียว
ใช่พรุ่งนี้มันจะเป็นเหมือนสตรอเบอรี่เละๆอ่ะ
เนี่ยแบบเนี้ย อ๋อแสดงว่า
ที่เขาลดราคาสิบบาทอ่ะ
เออ สตรอสตรอเบอรี่ที่นี่ถูกมากเลยทุกคน
เข้ามา
มาก
หวานใช่ไหม
นี่อย่างนี้แม่
เห็นไหมพวกเราอ่ะเป็นแม่ลูกอ่อนเราจะคิดถึงลูกคนนั้นคนนี้
ทำไมอ่ะ
ก็คิดถึงเขาไงอยากเข้ามาด้วย
แม่
เนี่ยเรียงน้อง
อะไรเรื่องน้องน่ารักมากเลย
ไมคิวเก็บสตรอเบอรี่แล้ว
น้องเซไปอยู่กับพี่อลิสเนี่ยเดี๋ยวเปิ้ลจะเก็บแล้วเด้อทุกคนเด้อ
นู่นไงงุมอยู่คนเดียวนู่นน่ะ
แม่
เอายายไม้กลับมาจากเมืองไทยแล้วเหรอ
นู่น
นี่แม่
เงียบเลยนะคุณแม่
อืม
คุณคุณแม่นี่ไม่ได้สนใจใครเลยนะ พี่ไม่เห็นเขียวเลยอ่ะ
เดี๋ยวเก็บภาพมาให้ดูใหม่นะคะสตรอเบอรี่บ้านเองยังเปรี้ยวนี่ บ้านเองยังเปรี้ยวบ้านนี่หวานหวานเนี่ยหวานคักหลาย ค่าถ่ายรูปนี่ไม่ได้เก็บสักทีเลยเนี่ยเพิ่นจะเก็บกันเด้อ ค่าจะถ่ายรูป
เอาไลฟ์สดเหรอ
แม่มาดูแม่ก็ถ่ายดูได้เนี่ย
ให้ถือให้ไหมล่ะ
คุณแม่ก็ถ่ายดูเอาเอาเธอให้หน่อย
แม่ก็บ้านเนี่ย
ไลฟ์สดเหรอ
แม่ก็บ้านก็บ้านเองนี่เดี๋ยวดู
ไลฟ์สดเหรอ
เออ
ไลฟ์สด
มาเด้อแม่เด้อ
นี่เดี๋ยวนี่นี่เอาแม่ดู แม่นี่เด้พี่นาคนโคราชคือกันนี่เด้
แม่หวัดดีค่ะ
แม่ก็เพื่อนเพื่อนหลายคนพี่เอ้ย
สตอสตอแม่
สตรอเบอรี่มันหวานเนาะบ้านเองเขาบอกว่าสตรอเบอรี่บ้านเรามันมันเปรี้ยว
หวานหวานเนี่ย
อันนี้หวานคักหวานแม่น
ฮะ
เอา
อ่ะเดินมา
เอามาสิเอาแม่อีกแล้ว เอาแม่นะ
เอาแม่อีกแล้วโอ้ มาคนสวย
เอาแม่แต่เดินเถาวันเถาวันติดแหกปากอ่ะ
แม่แม่ฝากสวัสดีทุกคนค่ะโอเค
หันหลัง
ไม่อันนี้
สวัสดีค่ะแม่
หันกล้องหลังไปด้วย
กล้องหลังแล้วเนี่ย อันนี้กล้องหลังให้แล้ว ทำเป็นดาราเพิ่นวะโอ้คักวะ
เฮ้ย
อืม
ยังกับฮอลลีวูดเนาะเนี่ย
อืม
ดูเอาฟิตวันนี้นะคะทุกคนค่ะ
เอาเก็บสิคะเก็บเอาลูก
ลูกก็วิ่งตาม
พนักงานเก็บสตรอเบอรี่คนนี้ก็มีแล้วนี่
Mamma tog henne.
เอาวางลงลุง หนู
มานี่มามา
Jag kan inte bära.
อืม
มาสิมาเก็บกับแม่นี่อยู่นี่แม่อยู่นี่
ไม่คันแล้วแม่แอนดึงกางเกงลงแล้ว
อ่ะ
ดึงกางเกงลงนางเจ็บขา
มันเป็นอะไรล่ะเนี่ย
คันขาไง
มันกลัวเหรอ
คันขา
อ๋อคันขา
เอา
แล้วนะคันขา
อลิส
เอาดูดูนี่ ดูวันนี้เราจะเก็บอะ ยังไงล่ะ
มาขึ้นค่ะ
เอามาค่ะก็ยืนยืนไม่คันแล้วยืน ยืนไม่คัน
แม่แอนดึงเกงลงแล้วไม่คันแล้ว
แม่แอนดึงเกงแล้วไม่คันแล้วโอเคแล้วลูก
มันมีแต่แดงๆเนาะ
เอามา มันไม่มีล่ะนี่ มันอยู่ตรงนี้นี่เต็มเลยนี่
ขี่หลัง
มันต้องเก็บแบบว่าสวยๆอย่างนี้เลยเนี่ย เอาเอานั่งเออเกาะเกาะแม่เลย
สตรอเบอรี่
เกาะเลยนี่
ลูกใหญ่มากเลยจ้าสุกๆงอมๆ
ฮะ ใจงอน
เลี้ยงลูกนะคะ
เลี้ยงลูกด้วยแม่ลูกอ่อนปะ
เลี้ยง
ไหวไหมนี่ดูแม่ลูกอ่อนโอ้
ลิง ลิงเกาะหลัง เอาลิงน้อยเกาะหลัง
มานี่สิ มานี่เรา
คุณวันดีบอกบรรยากาศดีจริงๆเลยค่ะ
อ่ะแม่อุ้มปล่อยปล่อยปล่อย มันเป็นอะไรลูกฮะ มันเป็นยังไงนี่ มันจะ
เซน่าเอาอะไรลูกเอาสตรอเบอรี่ไหมคะ
อ่ะพอแล้วก็ได้พอแล้วนะแม่เนาะ
อันละอัน
ฮะ
เอาแม่
เอาแม่แอนเหรอ
เอาแม่แอนเหรอแม่แอนเหรอ
อืม
เอาแม่แอนหรือเอาแม่
อลิซาครับเป็นไง
มาแม่แอนเราพักก่อนก็ได้
อ่ะ เอาไหมคะ
ขอบคุณค่ะอันนี้เดี๋ยวนี่
อ่ะนี่ค่ะ
อลิส
เอาเซน่าเอาอลิสอีกแล้ว
นูนอลิส
พี่อลิสอยู่นู่นไปค่ะหาพี่อลิสไปเอา
จะน่ากินนม
เฮน่ากินนม
เอาเซน่ากินนมแต่ค่อยกินนะแม่ให้กินปะ
ฉันน่ากินนม
อืมเดี๋ยวไปกินแม่แอนเก็บสตรอเบอรี่ก่อนค่ะ
อืม แล้วค่อยไปกินปะ เก็บสตรอเบอรี่ก่อนนะ แม่
จะน่ากินนม
มีที่ไหนแล้วมาเก็บสตรอเบอรี่จะมีนมที่ไหนล่ะ อ่าแม่พาไปแม่พาไป โอเคเอาปิดก่อนก็ได้ค่ะทุกคนบ๊ายบายนะคะ บาย บ๊ายบายค่ะ
น้ำ